เสร็จสิ้น
เมื่อไหวก็ไปต่อ ผมลี 6000มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนที่เรารู้สึกล้ารู้สึกไม่ไหว จะหยุดเพื่อดูแลตัวเองบ้างมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าเมื่อเราใช้พลังไปเยอะๆเนี่ย โดยเฉพาะพลังทางใจเนาะ มันอาจจะหมดกันได้ มันอาจจะล้ากันได้ เรี่ยวแรงทั้งหลาย พลังทั้งหลาย พลังในใจทั้งหลาย มันอาจจะลดลงมาได้นะครับ แล้วเมื่อมันลดลงเราก็ต้องใช้ระยะเวลาพอควรที่จะหยุดเพื่อเซฟตัวเอง เพื่อพักฟื้นตัวเองว่าเอ๊ะเราก็อย่าลุยหนักไปเนาะแต่ในความเป็นจริงแล้ว มันมีอะไรอีกหลายอย่าง
สวัสดีค่ะ
ที่ให้เราต้องลุย ให้เราต้องไปต่อ สวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนมากเลยที่ได้เข้ามาทักทายแล้วก็พูดคุยกัน แต่ในเมื่อเราพักอยู่สักระยะหนึ่งครับเพื่อนๆ เมื่อรู้สึกแล้วว่ามีพละกำลังมากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ลองมาถามตัวเองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดไปต่อยังไหวไหม เพราะอะไรครับ เพราะเป้าหมายที่เราวางไว้ เพราะเป้าหมายที่เราคิดไว้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ เราต้องสร้างความสามารถให้กับเราให้ได้ เราต้องพึ่งพิงพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด และสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราคาดหวังไว้มันไม่ใช่ได้มาอย่างง่ายดายนะครับ มันต้องใช้ช่วงจังหวะที่เหมาะสมมาฝึกมาทำแล้วก็มาทำซ้ำๆเพื่อที่จะให้เราได้ความสามารถที่เราคาดหวังอันนั้นมา วันแรกเราอาจจะลุกไม่ขึ้น วันแรกเราอาจจะเดินไม่ได้ แต่วันถัดไปเราก็ค่อยฝึกต่อนะครับ อาจจะเริ่มต้นด้วยที่ขยับแข้ง ขยับขา ขยับแขน แล้วค่อยๆพลิกตัวนะครับ แล้วค่อยๆพลิกตัวพลิกไปทางซ้าย พลิกไปทางขวา ค่อยๆพลิกไปนะครับ ทุกอย่างมันต้องเริ่มต้องฝึกกันทั้งนั้นนะครับ ทางคดเคี้ยว เลี้ยวไปเลี้ยวมา คนขับซึ่งเป็นโชเฟอร์กว่าจะเกิดความชำนาญก็ต้องฝึกเอาเหมือนกันนะครับ โค้งนี้ต้องหักมุมประมาณไหนใช้ความเร็วประมาณไหน ชะลอประมาณไหนแล้วรถต้องมี
ตอนนี้
น้ำหนักมากน้อยประมาณไหน มันถึงจะเกิดความสมดุล มันถึงจะเกิดความสมส่วน ชีวิตจริงของเราซึ่งเป็นคนพิการ ชีวิตจริงของเราซึ่งเป็นผู้สูงวัย ชีวิตจริงของเราซึ่งเป็นคนที่เขาเรียกกันว่ามีโรคประจำตัว เหมือนกันครับ เหมือนกันกับการใช้ยวดยาน เหมือนกันกับสิ่งอื่นๆที่ได้ยกตัวอย่างมา ชีวิตจริงของเรานี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึก จะต้องใส่ใจ จะต้องดูแลอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันไม่มีทางตรงไหนนะครับ ที่มันเป็นเส้นทางที่ไปตรงดิ่งตลอดเวลา มันต้องมีมุมที่คด มันต้องมีองศาที่เขียว มันต้องมีทางที่จะต้องลัดเลาะเลี้ยวกลับไปกลับมา แต่สิ่งที่ทุกอย่างเหมือนกันคือ เราได้ออกจากจุดเริ่มต้นมาแล้วนั่นเองนะครับ จุดการเริ่มต้นของเราคือความคาดหวังแรกเริ่มนั่นเองนะครับ ที่เราบอกกับตัวเองว่าเราจะทำอันนี้ให้ได้ เราจะทำอันนั้นให้ได้ เราต้องการซักเสื้อผ้าให้ได้ด้วยตัวเอง เราต้องการสวมเสื้อผ้าถอดเสื้อผ้าได้ด้วยตัวเอง แต่ณขณะนี้ถ้าเกิดเรายังอยู่ที่จุดสตาร์ท เรายังไม่ได้เริ่ม มันก็ยังไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้เริ่มฝึกแล้ว ฝึกไปครั้งหนึ่งแล้ว 2 ครั้งแล้ว 3-4 ครั้งมันยังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราถือว่าเราได้ออกมาจากจุดที่เราสตาร์ทมาแล้ว เรามาไกลแล้วนั่นเองนะครับ มาถึงตรงไหนยังไง ขอให้เราได้มา ขอให้เราได้ออก ขอให้เราได้เริ่มออกมาจากจุดสตาร์ท ยังไม่เก่งยังไม่คล่องในทีเดียวไม่เป็นไรนะครับ แต่เราก็ตีห่างจากจุดสตาร์ทมาไกลแล้ว ในที่สุดก่อนที่เราจะไปต่อเราก็มาประเมินกันว่าเอ๊ะบางครั้งเราไม่ไหวเราก็พัก เราพักบ้างไม่เป็นไรล้าทุกครั้งก็ถามตัวเองทุกครั้งไหวไหม หรือว่าหยุดก่อนไหม หรือพอจะไหวอยู่ พอจะไหวอยู่ก็ไปต่อนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราไป มันจะใกล้กับเป้าหมาย เพราะว่าทุกครั้งที่เราขยับต่อ มันจะใกล้กับความเป็นจริงที่เราได้ตั้งความหวังไว้ เราตั้งความหวังไว้ว่าเราอยากจะสวมเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วยตัวเอง วันนี้มันเริ่มจะได้แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เริ่มจะได้มากยิ่งขึ้น วันมะรืนนี้ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะได้แล้วก็พร้อมกับความคล่องแคล่วของเราด้วย หยุดบ้างไม่เป็นไรนะครับ บางทีเราหยุดเพื่อ คนข้างหน้าบางทีเราหยุดเพื่อคันข้างหน้าคนข้างหลังเราคันข้างหลังเราเขาก็หยุดตามไปด้วยการไปการหยุดมันไม่ใช่เป็นความผิดปกติ มันเป็นจังหวะของชีวิตที่เราอาจจะต้องหยุดกันบ้างไปบ้าง เมื่อเราเห็นว่าหยุดไม่ใช่หยุดแค่เราข้างหน้าของเราก็ยังมี สัญลักษณ์แห่งการหยุดก็คือไฟแดงๆขึ้นมาตรงท้าย เหมือนกันครับ เราก็หยุดเขาก็หยุด ทุกคนเหมือนกันมันไม่ได้ไป แบบผาดโผนชีวิตจริงมันเป็นอย่างนี้แหละครับมันไปบ้างหยุดบ้างแต่ทุกครั้งที่เรามีกำลังใจขึ้นมาทุกครั้งที่เส้นทางแห่งชีวิตมันโล่งว่าง เราก็สามารถขยับเขยื้อนไปต่อ ไปต่อได้อย่างมั่นใจไปต่อได้อย่างมั่นคง แล้วก็ไปต่อได้อย่างปลอดภัยปลอดภัยนะที่นี้ปลอดภัยทั้งร่างกาย ปลอดภัยทั้งความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ ปลอดภัยทั้งจิตใจ เราจะได้รู้สึกอบอุ่นเราจะได้รู้สึก ภูมิใจและปลื้มใจกับจังหวะก้าวที่เราจะไปต่อ บอกกันนิดนึงนะครับว่าเราจะไปทางไหน เราจะไปซ้ายก็บอกให้คนรอบข้างรู้ว่าอ๋อเรากำลังจะไปซ้าย เราจะไปทางขวาก็บอกเพื่อนรอบข้างนิดนึง เขาจะได้รู้จังหวะจะโคนของเรานั่นเองนะครับว่าอ๋อรอบนี้ เราจะเลือกเส้นทางนี้ เพื่อนที่ อยู่บนเส้นทางร่วมเส้นทางกับเราเขาก็จะได้รู้เรา เขาจะได้ไม่ต้องห่วงใยเราว่าเอ๊ะที่เราไปหยุดอยู่เราเพราะอะไร ไม่ใช่เราหลงทางไม่ใช่เราสับสนกับเส้นทางไม่ใช่เราสับสนกับชีวิต แต่ช่วงไหนที่จังหวะมันยังไม่เหมาะ เราก็หาจังหวะที่เหมาะสม แล้วก็พร้อมกันนั้นก็คือบอกกับคนข้างๆบอกกับเพื่อนข้างๆบอกกับ สมาชิกในครอบครัว ว่าการวางแผนที่จะไปต่อบนเส้นทางชีวิตของเราเราจะไปยังไง กับ สิ่งต่างๆที่เราไม่พร้อมอยู่ณขณะนี้ ความไม่พร้อมทางกายที่เรามีอยู่ไม่ใช่จะเป็นปัญหานะครับแขนเรายังไม่พร้อมไม่เป็นไร ขาเรายังไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร ความพร้อมนะที่นี้ที่เราสามารถสร้างได้คือเราคุยกับตัวเองเราบอกกับตัวเองเราสนทนากับเพื่อนที่อยู่ข้างเรา แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดจิตใจเราพร้อมคนรอบข้างเข้าใจเรา แค่นี้นะครับ เราก็พร้อมที่จะไปต่อได้ทุกเมื่อ อย่าคิดแค่ต้องการไปให้เร็ว อย่าคิดแค่ไปให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดไม่ใช่นะครับ ชีวิตจริงมันไม่ใช่เหมือนกับชีวิตที่อยู่บนโลกของเกม ชีวิตจริงมันไม่ใช่ต้องการชนะหรือว่าต้องการไม่ให้แพ้ไม่ใช่แค่นั้น ชีวิตจริงมันต้องการให้ไปถึงเป้าหมาย ไปถึงอย่างปลอดภัย ไปถึงอย่างสบายใจนะครับ เมื่อยังไม่พร้อมที่จะไปก็หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดเพื่อรอจังหวะ หยุดเพื่อที่จะรอเพื่อนรอบข้างเรานะครับ ทุกคนในครอบครัวเขาพร้อมไหมถ้าเกิดว่าเราเริ่มจะฝึกวันนี้ ถ้าเกิดวันนี้เราจะเริ่มฝึก สมมุติว่าเรายังอาบน้ำด้วยตัวเองยังไม่ได้ เพื่อนรอบข้างเราสมาชิกในครอบครัวเราเขาพร้อมไหม
ตอนนี้ระดับแบตเตอรี่ต่ำกว่า 40%กำลังใช้งานการทำงาน
ที่จะให้เราได้เริ่มฝึกวันนี้ ที่จะให้เราออกจากจุดสตาร์ทวันนี้ ถ้าเกิดเขายังไม่พร้อม นี่ไงครับ เท่ากับคนที่อยู่ข้างหน้าเราเขายังไม่พร้อม เท่ากับคนที่อยู่ทางซ้ายเราเขายังไม่พร้อม คนที่อยู่ทางขวาเราเขายังไม่พร้อม แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะถามไปข้างหน้า ถามไปคนทางซ้าย ถามไปคนทางขวา เราถามตัวเองก่อน ว่าตัวเราเองล่ะ เราพร้อมแล้วยังคำตอบที่ได้ ถ้าเกิดเราพร้อม ถึงจะไปถามคนด้านหน้า ถึงจะไปถามคนด้านซ้าย คนด้านขวานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ถามตัวเอง เราถือว่าโอ้เราเหนื่อยแล้วเราล้าแล้วเราขอพัก การพักที่นี่พักโดยไม่มีระยะเวลามันคงไม่ได้นะครับ เราก็ต้องอาศัยจังหวะเคลื่อนตัวให้มันเหมาะเจาะด้วยนะครับไม่ใช่ว่าข้างหน้าเราก็ทางโล่งว่าง เราก็ยังไม่ไปไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าทางมันยังไปไม่ได้ เราก็หยุดก่อนนะครับ สถานการณ์การรับรู้ถึงความเป็นจริง มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะครับ การปรับตัวการใช้ชีวิตก็เหมือนกัน เรารู้จังหวะของชีวิต เรารู้ช่วง
สวัสดีค่ะคุณไอมัน
ของชีวิตที่เราเดินในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้จังหวะก้าว เรารู้การทรงตัวของเรา จะทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นที่จะก้าวย่างไปแต่ละก้าวนะครับ ขอทักทายเพื่อนๆที่ได้เข้ามาร่วมไลฟ์สดณขณะนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ตลอดไปทั้งเพื่อนๆที่เข้ามาดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน รบกวนให้เพื่อนทุกคนนะครับ ได้คอมเมนต์ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้เห็นสถานะของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ผมจะ ร่วมพูดคุยกับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ประมาณอีกสัก 5-7 นาทีนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ได้แวะเข้ามาให้กำลังใจ กลับมาต่อกับการหยุดหรือว่าไปต่อของชีวิตนะครับ จังหวะที่ทุกอย่างมันยังสงบเราไม่สามารถหมุนล้อต่อได้ สิ่งที่ดีที่สุดกับเราคือหยุดนะครับ และการหยุดตรงนี้เราอย่าท้อใจไปนะ เราไปได้แค่นี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เมื่อจังหวะที่เราหยุดจะเห็นไหมครับว่าเพื่อนคนอื่นก็หยุดด้วย แต่เมื่อเพื่อนคนอื่นๆก็พร้อมจะไป เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราสร้างความพร้อมให้กับตัวเราเอง เราก็สามารถไปต่อได้ ไปต่อนะที่นี้เราไม่ได้เร็วกว่าใคร เราไม่ได้นำหน้าไปเป็นลำดับที่หนึ่งไม่ใช่ก็ต้องรอจังหวะและโอกาส คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของตัวเราเองนี่แหละครับ ถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่พร้อมที่จะฝึก ถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่พร้อมที่จะอาบน้ำด้วยตัวเองก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเมื่อวานเราก็ไม่สามารถอาบน้ำได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน จะเพิ่งไปท้อนะครับ ใช้วันนี้ลองเปรียบเทียบกับเมื่อวาน เห็นไหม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 เราทำไม่ได้อีกแล้ว เราไปต่อไม่ได้อีกแล้ว อย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ เมื่อวานเราก็ไปต่อไม่ได้แบบนี้ เราก็ต้องรอจังหวะแบบนี้ เราอย่าร้อนนะครับ เราต้องใจเย็นๆ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เราหยุดไม่ใช่หยุดเฉพาะเราไม่ใช่หยุดแค่เรา คนอื่นเขาก็หยุด และเป็นอะไรแล้วเรื่องอะไรล่ะครับ ที่เราจะร้อนอยู่คนเดียว คนอื่นเขายังไม่ร้อน ทั้งที่เขาไปต่อไม่ได้ เราก็เหมือนกันครับ สภาพจิตใจเราต้องประคับประคอง ให้อยู่ในสภาพที่ชุ่มชื่น ให้อยู่ในสภาพที่ชุ่มฉ่ำไว้ แม้ว่าเราไม่สามารถไปต่อได้ แต่เราก็ต้องบอกกับตัวเองที่ว่าเราไปต่อไม่ได้ณขณะนี้ ไม่ใช่เราไม่มีน้ำมัน ไม่ใช่เราขาดกำลังใจ แต่ด้วยจังหวะก้าวที่ยังทางมันยังไม่เปิดให้กับเราให้เราได้ไปต่างหาก อันนี้ไงครับ สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้คือเราเติมน้ำมันให้กับตัวเอง เติมกำลังใจให้กับตัวเอง เมื่อพลิกไปทางซ้ายยังไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ ลองพลิกไปทางขวาใหม่ พลิกไปทางขวายังไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็นอนหงายไปต่อนะครับ เราขยับมือได้อยู่ไหม ขยับแขนได้อยู่ไหม ฝากคลิปนี้ ฝากเสียงนี้ ฝากวิดีโอชุดนี้ไปยังเพื่อนคนพิการของเรานะครับ ฝากวิดีโอชุดนี้ไปยังเพื่อนผู้ป่วยที่เป็นผู้ติดบ้านติดเตียงทุกคนนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ และขอให้เพื่อนๆที่อยู่ที่บ้าน ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ณขณะนี้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เราจะเป็นกำลังใจให้ ซึ่งกันและกัน ชีวิตนี้เราได้ออกจากจุดสตาร์ทมาตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มหายใจนะครับ เส้นชัยของเราปลายทางของชีวิตของเราไปอยู่ไหนเราไม่รู้ ไปอยู่ไหน จะผ่านอะไรบ้างเราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราผ่าน สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่สถานการณ์จริงที่เราเจออยู่ตอนนี้ เราต้องมีการจัดการที่เหมาะสม เราต้องโลดแล่นไปอย่าง สุภาพเรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัย จังหวะที่ไปได้เราก็ไปต่อนะครับ เมื่อด้านหน้าเขาไปได้ เราก็อย่าบอกตัวเองเลยนะครับว่าเราไปต่อไม่ได้ เราก็บอกตัวเองเดี๋ยวเราจะใช้ความพยายามไป แม้ว่า เราจะไปเร็วไม่เหมือนเพื่อนก็ไม่เป็นไรขอให้เราได้ไปทุกครั้งที่เราไปทุกครั้งที่เราขยับเขยื้อนไป เส้นชัยมันใกล้มาทุกทีนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังไว้ในใจมันก็เข้าใกล้มาทุกที ไม่มีทางแล้วครับที่เป้าหมายที่เราคาดหวังไว้มันจะตีห่างออกเราไป มันไม่สามารถตีห่างออกไปนะครับเขาไม่ทิ้งเราไปนะครับ แต่เรา พร้อมตอนไหนอย่าลดละ อย่าลดละความพยายาม ไปต่อนะครับเห็นไหมครับว่าช่วงจังหวะที่เราสามารถไปต่อออกมาจากจุดสตาร์ทได้ ความเร็วของชีวิตมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถไปได้มีอยู่หลายคนหลายชีวิตที่เขาไปเร็วกว่าเราเขาไปไกลกว่าเราเราก็อย่าไปจับตาเฉพาะคนที่เขาไปเร็วเฉพาะคนที่ไปไกลนี่ครับ หันมาดูทางซ้ายหันไปดูทางขวาคนที่เขาไปพอๆกับเราก็ยังมีใช่ไหมครับ คนที่เขาปรับตัวได้พัฒนาตัวเองได้ ฝึกฝนตัวเองได้ประมาณเรานี่เขาก็มี อยู่ที่ไหนด้านซ้ายเรานี่ก็มีด้านขวาเรานี่ก็มีอ้าวแล้วคนที่แซงเราไปล่ะเราก็อย่าไปดูอย่าไปจับตาดูเฉพาะคนที่เขาไปเร็วอย่าจับดูเฉพาะคนที่เขาไปแรงนะครับ เห็นไหมครับว่า เส้นทางที่เราผ่านมาเส้นทางชีวิตที่เราได้ผ่านมา มันมีคนที่ช้ากว่าเราด้วยแล้วเราไม่เห็นใจเขาเลยครับเขายังทำใจได้อยู่เนาะเขาช้ากว่าเราตอนนี้เขายังมาตรงนี้ยังไม่ถึงแต่นี่ไงเรามาถึงแล้ว บางคนนะครับพูดถึงว่าเอ๊ะมาถึงตรงนั้นตรงนี้จะพูดถึงวัยจะพูดถึงอายุ แล้วก็ไปท้อใจไปทุกข์กับชีวิตโอ้ตอนนี้เรา50โอ้ตอนนี้เรา51โอ้ตอนนี้เรา55อย่าไปท้อใจนะครับเส้นทางของชีวิตที่เขาเคยอวยพรกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าขอให้อายุมั่นฝันยืนขอให้อายุยืนยาวจงมีอะไรต่างๆที่เขาอวยชัยอวยพรมา เท่ากับว่าอะไรครับ ชีวิตของเราจะต้องยืนยาวตลอดไปแล้วเราจะไปท้อใจทำไม กับเรื่องว่าโอ้อายุมันมาก อายุมันเยอะ อายุมันเป็นแค่ตัวเลขนะครับ เราไม่นำมาพูดเป็นตัวเลขเมื่อไหร่ มันก็จบกัน เรื่องนั้นมันจบกันนะครับ แล้วเราบอกว่าโอ้ถ้าเกิด อายุมากมันก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดสุขภาพมันดี สุขภาพมันเป็นการปรับตัวนะครับ อย่าไปหนักใจ อย่าไปกังวลใจเลย เราสามารถปรับได้แก้กันได้นะครับ จังหวะของชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างมันปรับกันได้ทั้งนั้น ในเมื่อเราไปตรงไม่ได้ เราก็เลี้ยวไปทางซ้ายก็ได้ แต่ก่อนที่จะเลี้ยวเราอธิบายให้กับตัวเองยังไง เราก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวบอกตัวเองว่าเราไปต่อไม่ได้ เราไปตรงไม่ได้ สุขภาพเราไม่ค่อยดี เดี๋ยวมันจะเป็นเบาหวานเอา เราก็ไปทางซ้ายไปทางซ้ายยังไง ก็ต้องควบคุมดูแลตัวเองก็ต้องควบคุมดูแลอาหาร ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่มันใช้การฝึกฝนใช้ความเพียรพยายาม สิ่งที่เราจะได้มาทั้งหมดนะครับ มันสามารถได้มาอย่าง แลกกันนะครับ มันสามารถได้มาที่เราจำเป็นที่จะต้องไปแลกกันแลกด้วยกับอะไรแลกด้วยกับทำซ้ำๆแลกด้วยกับการฝึกฝนที่เหมาะสมวันนี้ผมมีเวลาพูดคุยกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วเรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดรอบหน้านะครับขอให้ทุกคนทุกท่านจงประสบกับความโชคดีมีชัยทั้งหลายนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันเจอกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณครับ
ปิดปุ่ม